สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อนะครับผมเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ก็เดินทางมาหาคุณพ่อที่บ้านนะครับผมจะมาขอแนวทางของคุณพ่อโค้งสุดท้ายนะครับผมหลังจากมารอบก่อนเนี่ยเห็น เอฟ ซี ก็โทรหากันเยอะอยู่ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
ส่วนใหญ่จะโทรเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับพ่อ
เยอะอยู่ เกี่ยวกับเรื่องเลขมั่ง เรื่องที่เขาขายของไม่ดีมั่งอย่างนี้นะครับ
อ๋อครับครับผม
บางทีเขาก็อยากจะให้เราไปช่วยเปิดบารมีเปิดเสริมดวง
ครับ
เสริมไอ้ร้านเขาอย่างนี้นะครับ
ครับผม
เขาเนื่องจากเขาขายของไม่ค่อยดี
อืม ครับ
ก็เลยบอกวิธีเขาไป เขาก็บางคนก็ตอนนี้ก็ขายดีอยู่
อ๋อครับโอ้เหมือนที่คุณพ่อเคยแนะนำแอดมินใช่ไหมครับบอกว่าให้เอาหมูมาใส่หน้ารถใช่ไหมพ่อ
อย่าง ใช่ครับ
หมูมันช่วยอะไรครับพ่อหมู
หมูนี่คือ ถ้าประเภทหมูนี่คือกินทุกอย่างครับ
อืม
กินทุกอย่าง
มันกินพอมันกินแล้วก็สบายอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ กินทุกอย่างหมายถึงบางทีเราจะหาโชคหาลาภไหม บางทีเราจะหาหน้าที่การงานของเราไหมอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
คือหมูประเภทหมูนี่คือกินทุกอย่างอยู่แล้วครับ
อืมครับครับผม
ครับเนี่ย
ก็คืออันที่มีหมูมันกินทุกอย่างอาจจะทำให้แบบอาชีพการงานเราดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นครับ เพราะว่าบางทีเรามีงานเข้ามาโดยที่เรารับงานไม่ทันก็ได้ครับอย่างนี้
ครับผม
เพราะว่าหมูนี้มันเป็น เป็นสุขเป็นสบายของเขาอยู่แล้วครับคือเขาได้กินอิ่มเขาก็สบายอย่างนี้นะครับ
อืม ครับผมครับแล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือหมูเนี่ยก็กินกินโชคกินลาภกินอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลาเราไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเราจะได้กินบ้าง
เออ
อย่างงี้เนาะ
เออเราจะได้เราจะได้
มันจะได้
<chuckles>
กิน
กินไง
ค่ะ
เพราะว่ากินดี
อืม ครับ
ดีตรงที่ว่าหนึ่งคือเรามีหมูไว้เรา
ครับ
บางทีเราไปซื้อเลขซื้ออะไร บางทีถ้าเจอคนดวงแข็ง เจอหมูเข้าไปก็ดวงเขาอาจจะอ่อนลงไป
อืม
อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับพ่อ
และเราก็กินเรียบเลย อย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อครับ ครับผม
บางทีเรากินแม้กระทั่งหน้าที่การงานของเราหมายถึงเราหางานยาก
ครับ
อย่างนี้นะ เรามีหมูมาเออหมูเขาสุขสบาย เราก็อาจจะมีงานมีการมากขึ้น
ครับผมอืมครับ
อย่างนี้นะครับ มันก็ไปหลายด้านอยู่ครับ
ครับครับผมก็คือเห็นคุณพ่อบอกว่าจะจะทำหมูปลุกเสก
ใช่ครับ
อืมก็คือพ่อพ่อตั้งใจทำเอาไว้เผื่อคนมาคนอยากมาถอนของอ๋อ
เอ่อบูชาก็ให้เขาบูชาไป
อืมครับครับผม
แต่ผมก็จะเอาส่วนไอเป็นกระดูกก็ได้ เป็นกระดูกของหมูป่า
ครับ
คือส่วนนี้ถามว่าทำไมถึงว่าเอากระดูกหมูป่า เพราะว่ากระดูกหมูป่านี้มันกินทุกอย่างอยู่แล้วครับ
อืมครับ
พืชผักผลไม้อะไรพวกนี้อย่างหน่อไม้อย่างอะไรที่อยู่ในป่าในดงอะไรประมาณนี้เขาก็กินอยู่แล้ว
ครับ อืม
กินทุกอย่างครับ
ครับครับผมก็คือวันนั้นก็นั่งคุยกันกับคุณพ่อเนาะคุณพ่อก็ตั้งใจจะทำแล้วก็เอามาปลุกเสก
นี่แหละ ครับ ครับ
เอาไว้ติดรถเอาไว้ติดตัวติดกระเป๋านะพ่อเนาะ
ครับ แต่ไม่ได้ทำใหญ่ทำเล็กๆเอาแบบใส่กระเป๋าใส่อะไรเล็กๆเอาครับตรงนี้นะครับเนาะ
อืม อืม ครับครับผม ก็ทำไว้เป็นของมงคลให้กับท่านผู้ชมบูชา
ครับ
นะครับผม
ทำเป็นของมงคล
ครับผม
บูชาโชคลาภหมายถึงหน้าที่การงานอย่างนี้
ครับผม
ครับ
ไม่ใช่แค่หน้าที่การงานคนที่เคยซื้อเลขไม่ถูกสักทีก็อาจจะมีโชคมีลาภพ่อหมู
ครับ ก็ ก็อาจจะมีได้ครับเพราะว่าเคยทำเมื่อก่อนก็หมดไปแล้วครับ
อืม ครับผม
แต่ก็เอาไปก็ใช้ได้กันทุกคน
ครับครับผม
ค่ะ
อืมแล้วคุณพ่อมีกำหนดไหมครับว่าจะทำตอนไหนพ่อ
บางคนก็ ก็ทำมาเรื่อยๆครับตอนนี้แต่เพียงแต่ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยเท่านั้นเองครับ
อ๋อทำมาเรื่อยๆอ๋อครับตอนนี้กำลังเริ่มทำอยู่นะพ่อเนาะ
ครับทำมานานแล้วครับแต่คราวนี้ผมยังไม่เคยได้เอาออกมาเปิดเผยเลย
อ๋อทำมานานแล้ว อ๋อครับครับพ่อ
ครับ
อืมก็คือทำหลังจากทำเสร็จแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็ปลุกเสกอีกทีหนึ่ง
ปลุกเสกอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าผมก็ได้ร่วมไอ
อ๋อ
อย่างเช่นปู่มาหลายๆองค์อย่างนี้ก็มาช่วยกันปลุกเสกเอาครับ
อืมครับผม
บางทีก็เอาไปให้พระท่านปลุกเสกด้วยอย่างนี้ครับ
ครับ อืมแล้วก็บางทีก็เชิญเกจิอาจารย์มาช่วยกันปลุกเสกที่บ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ๋อ
หลายองค์อยู่
นะครับ เผื่อท่านผู้ชมอยากได้นะครับผมเนาะ
ก็ส่วนมากก็เวลาพระท่านเข้าพรรษาแบบนี้ก็เวลาท่านเข้าอุโบสถ ก็จะเอาไปปลุกเสกด้วยเอาไปร่วม
อื มครับ
เข้าไปปลุกเสก ที่พระท่านเข้าอุโบสถครับอย่างนี้
อ๋อเวลาอืม
ก็จะได้เพิ่มพลังมากขึ้น
ครับครับผม
อย่างนี้นะครับ
อ๋อก็ถือเป็นเรื่องดีเนาะพ่อเนาะยิ่งปลุกเสกมากเท่าไรยิ่งขลังเนาะพ่อเนาะ
ครับ ยิ่งขลังยิ่งดีครับ
อืมครับ
ของพวกนี้
ครับ
ถ้าเราปลุกเสกได้
ครับครับผม
อยู่ที่การเราใช้ต่างหากครับ
ครับ
ถ้าของดีขนาดไหนถ้าเราไม่นับถือไม่อะไรมันก็ไม่มีความหมายครับ
อืมครับก็คือหลักๆอยู่ที่ตัวเรา
ครับ ถ้าอยู่ที่ว่าเราศรัทธาถ้าเราศรัทธาปุ๊บของของนั้นก็จะมีพลังมีอำนาจหมายถึงโชคลาภ
ครับ
สองก็คือหน้าที่การงาน
ครับ
อย่างนี้ครับ
ครับผม
มันเป็นมันเป็นไปทางแบบนั้น
อืมครับครับแล้วตอนนี้คุณพ่อมีพอให้บูชาไหมพ่อ
ก็ถามว่ามีไหม มีอยู่ครับแต่ว่า อาจจะ ตัวนี้อาจจะใหญ่หน่อย
อ๋อ ตัวนี้ตัวใหญ่ใช่ไหมพ่อ
เกือบเท่าข้อมือเด็กอะครับตอนนี้
โอ้ครับผม
อืมค่ะ
ตอนนี้ยังเหลืออยู่เหลืออยู่
ทำมาจาก อ๋อเหลืออยู่
ครับ
นะครับ
แต่เยอะ เหลือไม่เยอะ อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
อืม
ครับเหลือไม่เยอะ
ขายกันเป็นเงินเส้นเงินยาวครับลูกป่าพันป่า
ครับ
สนจิตสนใจครับยกมือโบกดังมือเรียกกันเลยครับลูกป่าพันป่ามากันเลยครับ
<chuckles>
อืม
ลูกป่ามาพอดีเนาะ
<chuckles> ครับก็เผื่อท่านผู้ชมสนใจอยากบูชานะครับผมเอาไปเป็นของดีนะครับผมของขลังที่บ้านก็ติดต่อเบอร์โทรคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับผม
ครับ
อืมเพราะว่าแต่ก่อน
ค้าขายก็ดีไป
ค้าขายดี
ขายหน้าร้านก็ดีครับถ้าขายหน้าร้านโอ้ยิ่งดีเลยตัวนี้ดีมากๆเลย
ครับ อ๋อครับผม
พอเอาไว้ในตะกร้าเงินตะกร้าที่เรา
ครับ
อืม
ทอนเงินให้เขาอะครับ
อืมครับผม
ตัวนี้ดีมากๆเลย
ครับผม
มันดีแล้วหน้าที่คนที่เอ่อ
ครับ
หมดหมดหวังแล้วอะไรประมาณนี้นะ
ครับผม
ถ้าเราใช้ตัวนี้เราอธิษฐาน บางทีเราอาจจะมีงานจากตรงนู้นตรงนี้มาเขาเอ่ออยู่ๆเขาก็มาเรียกบอกเออมาทำงานตรงนี้หน่อยนะอะไรประมาณนี้ครับ
อืมครับผมเนาะ
อย่างนี้ครับ
ค้าขายโชคลาภนี่หลักๆโชคลาภเลย
ครับ
เอฟ ซี นี่อยากได้
ครับครับ
นะครับเพราะเอฟ ซี อยากถูกเลข <laughs> อยากถูกเบอร์เนาะนะครับเกี่ยวกับโชคลาภ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวหลังท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมอบให้
อ๋อครับผมเนาะ
<laughs> ครับ
ตามนี้แหละครับผมเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจ
ครับ
นะครับให้ติดต่อเบอร์โทรของคุณพ่อไว้เลยลงไว้ให้ในคลิปแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมอาทีนี้เกี่ยวกับเรื่องแนวทาง
ครับ ครับ
นะพ่อเนาะวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับผม
นะครับหลังหลังจากปล่อยเลขไปแล้วมีนิมิตฝันดีๆไหมพ่อ
ก็ฝันผมขึ้นต้นมะพร้าว
ครับ
ผมขึ้นต้นมะพร้าวเมื่อคืนนี้เอง แล้วก็ขับรถ ขับรถคันนี้อีก
ครับ
<coughs> แล้วผมบีบแตรด้วย
ครับ
พอขับรถเสร็จแล้ว อันนี้ก็มาขึ้นต้นมะพร้าว มะพร้าวนั่นก็ดกจนผมขึ้นไปถึงยอดแล้วอ่ะ
ครับ
กะว่าจะเก็บลูกแล้ว อย่างนี้นะครับ
อืมครับผม
อืมค่ะ
แต่ก็ขับรถคันนี้เนี่ย สี่สองสามหกนี่แหละ
ครับ
คันนี้ คันเดิม แล้วก็บีบแตรด้วย
อ๋อ ครับผม
ครับ นี่แหละผมก็ฝันมาในลักษณะอย่างนี้ครับ
อืม ครับผมอ๋อฝัน
ก็ทะเบียนรถคันนี้แหละค่ะที่ออกสามตัวงวดเมื่อกี้สองสี่
ครับ
อืม
หก
ครับ
นะคะ
เออครับ
แต่งวดนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไงนะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าฝันว่าได้ขับรถคันนี้ แล้วก็บีบแตรด้วย ครับ
อืมก็คือฝันเกี่ยวกับรถที่ว่าออกในงวดก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ อันนี้ก็ฝันอีกอย่างนี้นะครับ
อืม
ฝันว่าได้ขับคันนี้เปิดแตร
ครับ
หลังจากเปิดแตรเสร็จแล้วผมก็ไปขึ้นต้นมะพร้าว
ครับ
ครับ มะพร้าวนี่ก็มีลูกดก
ครับ
ครับ ผมขึ้นไปถึงยอดแล้วอ่ะ
อืมไปถึงยอด
ยอดมะพร้าวแล้ว
ครับครับผมส่วนตัวคุณพ่อจะตีเป็นเลขตัวไหนครับ
ครับ ผมจะตีเป็นเลขไหน ผมกะว่าจะตี ถ้ายังไงอ่ะ มันก็ก็มันก็ออกไปหมดแล้วเนาะ
อ๋อทะเบียนรถคุณพ่อนี่ออกไปหมดแล้ว
แต่
สอง
ครับ มันออกไปหมดแล้วครับ
สองสามหกอย่างนี้เหรอคะพ่อ
อืม
สี่สองหกมันไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว ไปแล้วก็น่าจะตี สี่สองหกไหม อะไรอย่างนี้นะ
สี่สองหกอืมครับสี่สองหก
ครับ
นะครับ
แต่มันก็มี สี่สองสามหก อย่างเงี้ยก็สามหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อครับครับผมก็คือจะเกี่ยวกับในทะเบียนรถของคุณพ่อ
ครับ ครับนั่นแหละ
อืมนะครับ เพราะว่าสังเกตถ้าเกิดคุณพ่อฝันเกี่ยวกับรถเนี่ยมันจะชอบออกทะเบียนรถถูกไหมครับพ่อ
แต่ผม ส่วนมากก็จะออก ส่วนมากก็จะออกเอ่อไม่ตรง มั่งบางทีก็อาจจะสลับตัวกัน
อืม
คือในเลขสี่ตัวนี้คือมันจะต้องมาตัวใดตัวหนึ่งอย่างนี้นะครับมันต้องสลับ ซับซ้อนกันอยู่ตรงนั้น
ครับผม
แต่นี้คือคือผมก็จะตี สองสามหก
ครับ
อย่างนี้ครับ
อ๋อสองสามหก
ครับ
อืมครับผมแล้วที่งวดก่อนที่คุณพ่อได้อะไรนะสองสี่หกใช่ไหมพ่อ
ครับสองสี่หก
สองสี่หกที่ว่าคุณพ่อฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถถูกไหมครับพ่อ
ครับ งวดก่อนก็คือเกี่ยวกับ
อืม
รถคันนี้แต่ผมก็เลยตี
ครับ
แต่ผมซื้อผิดแต้มเดียว
อ๋อครับ
ครับผมซื้อผิดแต้มเดียว
ครับครับคุณพ่อไปซื้อสองสี่เจ็ด
ของเขา ของเขามีสองผมมีสามอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> มันผิดไปแต้มเดียว
อ๋อครับครับผม
ครับ
อืม คือสังเกตถ้าฝันเกี่ยวกับ
แต่ผมก็เลยบอกให้ตาซื้อ
ครับ
ตาแกก็ ซื้อเลย
ครับ
แต่ตัวผมเองผมก็มันยังไงอะ
อืม
ว่าจะซื้อ แต่ก็เลยบอกให้ตาซื้อเลย
ครับครับผม
ตาแกก็ซื้อครับ
อืม
แต่ผมก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมว่าไอ้บ้านเลขที่แปดสิบห้านี่แหละครับ
ครับ
บ้านเลขที่แปดสิบห้าด้วยแต่ก็ทะเบียนรถ
ครับ
สองสามหก
ครับ
ไอ้ตัวหกนี้กลายเป็นเลขเก้าก็ได้นะครับ
อ๋อครับผม
ครับ
สองสามเก้าอย่างนี้นะคะ
เออสองสามเก้า
จ้า นั่นแหละประมาณนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมเลขธูปนะคะท่านผู้ชมสองสองแปด
ครับสองสองแปดนี้คืออันนี้เลขธูปเพราะว่า
อืม ครับผม
ตอนที่เราไหว้ บรรพบุรุษ
ครับ
แต่อันนี้ก็ เราก็ลืมไป
ครับ
ค่ะ
อืม
<laughs> ไม่ได้ นั่นเลยครับ
ครับครับผม
เผื่อมาเนาะ
แต่ผมก็มาฝันเกี่ยวกับรถนี่แหละครับ
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าเราได้ขับรถแล้วก็บีบแตร
ครับ
หลังจากนั้นผมก็ขึ้นต้นมะพร้าว นี่แหละ มันจะเป็นเลขขึ้นไหมเนี่ย
อ๋อมันจะเป็นเลขบนหรือเปล่า
น่า
น่าจะประมาณนั้น
น่าจะเนาะ
อืมครับ
ครับ
ขึ้นต้นมะพร้าว
ครับ
นะครับ
จะเป็นเลขบนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ
อืม ครับแล้ว
ครับ
ที่คุณพ่อฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถงวดก่อนที่มันออกสองสี่หกฝันว่ายังไงพ่อ
อันนั้นฝันว่าขับ ขับไปขับมาเราไม่รู้ที่หมาย เราไม่รู้ที่หมายว่าเราจะไปที่ไหน
ครับ
เดี๋ยวขับเข้าขับออกอยู่อย่างนั้นแหละครับ อยู่
อืมครับผม
งวดก่อนนะครับ
ครับผม
ก็เลยผมไปซื้อไอ้สามสี่หก
ครับ
แต่เขาออกไอ้สองสี่หก
อืมครับ
อย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับผม
เนี่ย
หรือว่าท่านผู้ชมจะไปตัดเอาเองก็ได้เนาะ
อืม
ครับ
ทะเบียนเต็มๆนี่สี่สองสามหก
อืม
ครับ ทะเบียนเต็มเต็มสี่สองสามหก
ครับ
ครับ
แสดงว่างวดนี้
แต่อันนี้คือเราสลับเอา
ครับผม
ค่ะ
สลับ
คิดว่าไม่น่าจะหนีทะเบียนรถของคุณพ่ออีกเนาะงวดนี้
ก็น่าจะไม่พลาดครับงวดนี้
เออ ครับ
น่าจะมา ครับ
อืม
แต่อันนี้ก็ เราก็คาดเดาไม่ได้ครับเนาะเพราะว่าเราครับ
ครับผมให้ไว้เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
พอเราคำฝันเนาะ
ครับผม
ครับ เราฝันมาแบบนั้น
ครับ
เราก็เลยตีไปแบบนั้นอย่างนี้นะครับเนาะไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะ
ครับผม อืม ครับครับผม
แต่ว่ารถคันนี้ออกบ่อยๆนะคะ
อืม
บ่อยครับ
บ่อยมาก
บ่อยครั้งเลยคันนี้
อืม ครับแล้วทีนี้เกี่ยวเกี่ยวกับวันที่คุณพ่อจัดงานไหว้บรรพบุรุษเนี่ยก็คือว่ามีปู่ต้นโพท่านมาร่วมงานด้วย
ครับ มา
อืม
ลงกับพี่สาวหรือยังไงนี่แหละ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเขาได้เลขอะไรนะวันนั้นเขาได้อะไรเนาะ
อืมครับผม
แปดศูนย์ ค่ะ
อืม
แต่ แต่ว่าชัดอยู่นะคะที่แก
อ๋อครับ
เออเขียนให้
เขียนให้
ครับครับ
นะครับ
อืม
ก็ถือว่าถ้าได้จัดงานในแบบนี้นี่ก็คือว่าเป็นเรื่องดีแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับดีอยู่ครับ
อืม
ถ้ามีเอ่อสายยานหลายๆด้านเขามาร่วมมาร่วมกัน
ครับ
ครับมาร่วมกันแล้วก็คนนี้ก็ลงคนนู้นก็ลงอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ก็แล้วแต่เอ่อองค์ไหนท่านจะให้แค่นั้นเองครับ
ครับ ครับผม
แต่อย่างพี่สาวเขาลงมาบอกว่าแปดศูนย์
ครับ
แต่เขาไปเอ่อเขาก็ไปเกินไว้อีกหนึ่งแปดศูนย์หรือยังไงนี่แหละ
อื
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
มครับผมอืม
ครับ ครับแต่อันนี้คือผมไม่รู้เลยครับ
ครับผมก็คือพ่ออยู่ในงานด้วยเนาะ
เพราะว่าผมไม่ได้เอาใจใส่ตรงนั้นครับ
อืม ครับครับผมแต่ว่าหลักๆเนี่ยบ้านที่จัดงานในวันนั้นก็คือเป็นบ้านของคุณพ่อ
ครับ ครับ
ซึ่งทะเบียนบ้านก็คือแปดห้า
แปดห้าหมู่เจ็ดครับ
แปดห้าหมู่เจ็ดอืม
ครับ
หรือจะเป็นแปดห้าเจ็ด
ครับ
ก็ได้นะคะ
อืม
ครับไอ้นั้นก็แล้วแต่ครับ
ครับผม ครับครับผมจริงๆใช่ไหมพ่อเวลามีงานบวงสรวงงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่างานอะไรก็ต่าง
ครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะชอบออกบ้านเลขที่ถูกไหมพ่อ
ออกบ้านเลขที่ตลอดครับบางถ้าถ้าเราได้ไหว้
อืม ครับ
ถ้าได้จัดงานจัดอะไรแบบหมายถึงว่าบวงสรวงหรือเราไหว้ไหว้ครูไหว้อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
ส่วนมากก็จะออกทะเบียนบ้าน
อืมครับครับพ่อ
เอ่อทุกที่ครับบางทีไม่มากับทะเบียนรถบางทีก็ออกบ้านเลขที่ของเจ้าของบ้านของแต่ละท่านครับ
อืมครับครับผมนะครับก็สวยเหมือนกันนะแปดห้าเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
แปดห้าเจ็ดถ้าแปดห้าเจ็ดไอ้เจ็ดนี้เราสามารถตีเป็นเลขหนึ่งได้นะ
อืมเป็นแปดห้าหนึ่งก็ได้ใช่ไหมพ่อ
ครับ จ้า
อ๋อแปดห้าหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชมแปดห้าเจ็ดแปดห้าหนึ่งนะครับกันไว้ตัวหนึ่งก็ได้
ครับ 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 นั่นแหละ
นะครับ
เพราะว่ามันไม่แน่นอนครับ
อืมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเองดีกว่าแปดห้าหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผม
ครับ ครับ
แปดห้าหนึ่งนะครับเจ็ดกับหนึ่ง
ครับ
บางทีมันก็อาจจะเป็นนะพ่อเนาะ
อาอาจจะเป็นไปได้ครับ
อืม
นี่แหละครับเนาะ
ครับผมไปยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทาง
ครับ
นะครับผมขอบคุณคุณพ่อมากๆนะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
มากๆค่
ครับสวัส
ครับขอบคุณครับ
ะ
ดีครับ
นะครับอันนี้เป็นแนวทางของปู่สมโค้งสุดท้ายนะครับผมเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ